สารสกัดที่อยู่ใน FEMINA Plus นะคะ เริ่มจากสารสกัดที่อยู่ที่แคปนอกเลย เป็นน้ำมันสารสกัดค่ะ ที่ใส่ถึง สาม ตัวด้วยกัน มี Grapeseed Oil Sesame Seed Oil แล้วก็ Flaxseed Oil ค่ะ ตัว Grapeseed Oil เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันจะช่วย กำจัดอนุมูลอิสระมลภาวะต่างๆที่เข้าไปในร่างกายเราได้ดีค่ะ และตัวนี้เนี่ยก็ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ และยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราและลดจุดด่างดำด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะ Sesame Seed Oil เนี่ยจะมีสารสกัดที่ช่วยเรื่องของความเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่เราหลับได้ดีเนี่ยร่างกายเราระบบต่างๆก็จะดีขึ้นตามมาค่ะ แล้วก็ยังมีสารที่ช่วยเสริมการทำงานของวิตามิน อี ค่ะ ช่วยชะลอความชราด้วยนะคะ ต่อมาเป็น Flaxseed Oil ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่จะช่วยทำให้ผิวแข็งแรง ลดการอักเสบค่ะ เวลาที่เรามีแผลต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีเลย และตัวนี้ยังช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็คือ สาม สารสกัดที่อยู่ที่แคปซูลด้านนอกที่เป็นน้ำมันสารสกัดที่จะแตกตัวบริเวณกระเพาะของเราค่ะ ต่อไปแม่ฟ่อนจะพูดถึงสารสกัดสำคัญที่อยู่ที่แคปด้านในเม็ดเล็กๆนี้ ที่ถูกส่งต่อไปถึงที่ลำไส้เล็ก ที่เป็นบริเวณที่มีการดูดซึมมากที่สุดของร่างกายค่ะ มาเริ่มที่สารสกัดแรกเลยค่ะ แอล-อาร์จินีน ค่ะ จะช่วยปรับสมดุลร่างกายให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ ช่วยเรื่องระบบประสาท ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ และที่สำคัญช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยค่ะ ตัวที่สองนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือวิตามินซีค่ะ ใน FEMINA Plus ใส่เป็น Ascorbic Acid ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ชะลอความชราแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ และยังฟื้นฟูและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหนังของเรา และยังไปลดการทำงานของเอนไซม์ในการสร้างเม็ดสีด้วย ผิวก็จะกระจ่างใสขึ้นค่ะ ตัวต่อไปคือ Zinc Amino Acid ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องการป้องกันการเสื่อมสภาพของร่างกาย ช่วยซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อของผิวผมเล็บค่ะ ผิวผมเล็บจะดีขึ้น แล้วก็ช่วยรักษาสิว และยังกระตุ้นการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ ตัวต่อมาคือตังกุย extract ค่ะ สกัดมาจากโสมตังกุยที่แพงมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยบำรุงสมอง บำรุงร่างกาย แล้วก็รักษาสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเราด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายที่แม่ฟ่อนจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือ Goji Berry Extract ค่ะ สารสกัดตัวนี้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ ช่วยให้เซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยฟื้นฟูกลับมาดีขึ้นนะคะ ช่วยเรื่องของความจำ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายเนี่ยรับมือปรับตัวกับความเครียดและความวิตกกังวลได้ค่ะ ใน FEMINAplus แคปด้านในนะคะ ยังใส่สารสกัดอีกหลายตัวเลยค่ะ เป็นการใส่สารสกัดเพื่อให้มันทำงานร่วมกัน วันนี้แม่ฟ่อนพูดแค่ประมาณนี้ก่อน รับรองว่า หนึ่ง เม็ดของ FEMINAplus เนี่ยอัดเต็มไปด้วยสารสกัดที่ทำงานร่วมกันเพื่อฟื้นฟูร่างกายของเราค่ะ เพียงรับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนนอนนะคะ แม่ฟ่อนเชื่อว่าในแผงแรกเนี่ยตื่นมาสดชื่นแน่นอน ตัวแม่ฟ่อนเองอะรู้สึกได้ตั้งแต่ประมาณ สาม วันแรกค่ะ และตอนนี้นะคะ แม่ฟ่อนก็มีโควต้าสำหรับคนที่สนใจจะรับประทาน FEMINAplus ค่ะ หนึ่ง กล่องมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถลงทะเบียนความสนใจเพียงพิมพ์สิ่งที่เรากำลังเป็นปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนอนน้อยอ่อนเพลียสิวขึ้นหน้าโทรมผิวแห้ง อะไรก็ได้พิมพ์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ ทีมงานของ FEMINAplus จะติดต่อกลับไป มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สิทธิ์มีจำนวนจำกัด พิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ อย่าลืมกิน FEMINAplus ก่อนนอน เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้เรามีพลังเลี้ยงลูกนะคะทุกๆคน